สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รัก คนส่วนมากจะจัดต้นคริสต์มาสกันก็ช่วงหลัง Thanksgiving หรือหลังขอบคุณพระเจ้าเสร็จ ปีนี้เราจะจัดก่อนวันละเล็กวันละน้อยไปเรื่อยๆค่ะ แรกเลย เราจะออกมาเอาต้นคริสต์มาสและส่วนประดับที่เก็บไว้ที่บ้านเก็บของ จะมีชั้นใต้หลังคา โดยใช้กระไดปีนขึ้นไป แล้วส่งกล่องลงให้พ่อบ้านทีละกล่องค่ะ ต้นคริสต์มาสเราไม่ใช้ต้นสดนะคะ จะเอาความสะดวกไว้ก่อน เพราะเราอายุมากแล้วค่ะ
You ready?
Yeah, just a little bit more.
Okay.
Just a little bit more.
It's coming down.
Okay, now I gotta shut it off.
Okay.
เนื่องจากวันคริสต์มาสจะมาถึงเร็วๆนี้ เราขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคน สุขภาพดี มีความสุข สมหวังดังปรารถนานะคะ อยากจะเป็นเพื่อนกับทุกๆคน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนๆก็ตาม กรุณากด subscribe กดติดตาม แล้วเราจะไปเยี่ยมทุกๆคน แต่ขอทิ้งช่วง สี่ห้า วันกันหล่นหายค่ะ Merry Christmas and Happy New Year. Love you. See you soon.
This way, Jessie. Hey, Jessie. Jessie, look. Hey, don't be shy. Hi, Jessie. Smile. Can you close it?